หยุดฉันบอกให้หยุด
เธอไม่หยุดหรอ ส้มหยุด คือส้มมันหยุดเองอ่ะแบบไม่มีอะไรกัน
คือส้มมันหยุดเองอะแต่มันไม่มีอะไรกั้น
มิกเร็วมิกเร็ว
อ้าวกดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มา
เออ
กดไปแล้วแต่ไม่มา
ฉันรอคิดอ่ะแล้วก็บอกว่าหยุดหยุด
ถ่ายน้ำส้วมใช้
หยุด
motion sensor แล้วก็ crucifix 3 อัน
ส้มหยุดแล้วก็
พี่โปรดเหมือนมากเฮ้ยเขาบอกว่าผมพูดเสียงเหมือนแม่สิตางเหมือนมาก
เฮ้ยมันหยุดเองอ่ะ หยุด ส้มหยุด โดยไม่มีอะไรกัน
Crucifix motion sensor แล้วก็น้ำดำผีตอบสนองแบบ everyone อีกแล้วผีชื่อว่า Kenneth Johnson
เคนเนธจอห์นซองจอห์นสันนี่มันแป้ง
เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงดีกว่า
เดี๋ยวสมุดไม่ให้
เด็กปะ
แป้ง
เอามีแล้วนี่หว่างั้นเอา motion sensor ไป
อัน เบบี้
มีแล้วด้วยใครวะ
ออย
นี่ motion อยู่นี่ motion อยู่นี่
เอาอะไรไปดีวะกล้องแล้วกันอ่ะไป
มาเร็วมาเร็ว
สักพักคันก็ เฮ้ย
หม้อ หม้อแอน
คืออยากรู้ว่าเขาเอารูปไอ้พวกครอบครัวพวกนี้มาจากไหน
Google พี่
ไปหามาจากเฟซป่ะพี่
Google เหรอแล้วไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ
มันเป็นเขาเรียกไงภาพคนสมัยก่อนน่ะน่าจะไม่ติดหรอกมั้ง
เชื่อเหอะไปขอมา
จังกา
หรือไม่ก็ไปทำมาไม่ได้ทำแบบนี้แน่นอน อันนั้นมันก็เกมโลโพสเกินไป
หรือว่านี่คือบ้านเขาจริงๆ
เออน่าจะเป็นบ้านเขาจริงหรือเปล่าเออ แบบเปิด
ไม่แต่เขาไม่
13 ห้องนี้13
เดี๋ยวใครเสื้อดำโทษเหรอ
เฮ้ย
ไม่แยกกันนะโทษ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครปิดอะไรปะ
ไม่ผม เฮ้ยเหี้ย ห้องน้ำนี้ดูท่าเหมือนจะมีน้ำดำอ่ะมัน สกปรกมาก
ฉันลองกรีดอ่ะแล้วก็บอกให้เธอหยุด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 ส้มหยุด
ชั้นสองไปยัง
เฮ้ยทำไมห้องนี้
ยัง เอ้ยไม่มีใครแบกไปดูชั้นสองเลยเหรอ
10
กำลังวิ่งอยู่พี่
มีคนดูห้องครัวยังเอ่ย
ห้องนี้
ยัง
ดูอยู่ดูอยู่ไม่มี
ถ้าไม่ได้เปิดก็ไม่มีอ่ะ13อย่านะ
ทำไมห้องนี้มันล็อกเหรอ
มันไม่ล็อกพี่มันดึง
อ๋อ
เปิดประตูนะ
13
อาโนก็ดิกัน
เฮ้ยตรงเนี้ย 13แถวเนี้ย13
มัน13นานเกินไปมันก็ไม่แปลกมันก็แปลกนะ
เอ๊ะเสียงเปิดประตูเปิดอยู่ตรงไอ้นั่นน่ะไอ้ตรงที่ซ่อมรถอ่ะ
เปิดประตู ผมเปิด เจอเหรอ
ตรงไหนคือลง
เอ้ยตรงแมปนี้ไม่มีที่ซ่อมรถนี่หว่าลืมไป
พี่ปวดเจอยังพี่
ไม่แต่ได้ยินเสียงมาจากตรงเนี้ย
มัน13 แปลก
ชั้นสองอ่ะยังไม่มีใครไปดูชั้นสองไอ้นี่
เอ้ยเจอแล้ว
ไหน
ว่าย ทางเดิ
ที่ไหน
นบีชห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ตรงนี้เลยตรงข้างหน้าเลย
ชั้นสองเหรอ โถงก็บอกว่าโถงใหญ่นะพ่อ
แล้วฉันก็บอกหยุด
มันไม่ใช่ธงใหญ่มันคือห้องใหญ่ตรงนี้
อ๋อมันคือห้องนี้
หยุดส้ม
ศูนย์
ใช่ไหม
ศูนย์แล้วพี่ซอง
ห้องไหน
หนึ่งหนึ่งโอเคห้องนี้ห้องนี้
ศูนย์ ไม่ใช่ freezing ไม่ใช่ freezing
เปิดไฟดิโทษไม่เปิดไฟอ่ะ
ผมหาไฟไม่เจอผมขอโทษผมไม่ได้มองเมื่อกี้
ห้องทางห้องใหญ่ห้องใหญ่ตรง
อ้าว 16
ไหน
freezing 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 freezing
freezing เฮ้ยรอก่อนมันยัง-1อยู่เลย
freezing เหรอ
ก็ติดลบ
ไฟอย่างนี้เปิดยังไงวะ
โอเค freezing
เอาไฟอย่างนี้เปิดไม่ได้
ยืนยันครับยืนยัน
ห้องสรุปห้องไหนกันแน่
ยืนยันคำตอบ
ไม่มี
ก็ห้องนั้นแหละมิก
วิ่งเร็ว
ไอห้องใหญ่ๆอ่ะที่ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
มิกฉันบอกแล้วว่าอยู่ห้องนั้น
ขึ้นไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ขึ้นไปแล้วเลี้ยวซ้ายห้องนอนใหญ่
สักพักแม่งหัน กูกรีดเลยนะทหารน่ะ
ฉันบอกให้หยุด
สงสัยว่าถ้าเกิดว่าซ่อนอยู่ตรงไอ้ใต้บันไดแล้วเราทำทุกอย่างให้มันผิดกฎการฮันน่ะเราจะรอดปะ
จะหยุดไหม
รอดใช่ไหม
รอด
เอ้ยลืมวางสมุดแล้วหนึ่งมีใครวางยังเอ้ยไม่ต้อง
ทุกวิธี
รถไม่มีอะไรกัน
ยัง
กูไม่ได้วางสมุดนี่หว่ากูไม่ได้ถือสมุด freezing ละหนึ่ง
ฉันแล้วบอกให้เธอหยุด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 ส้มหยุด
โอเคไม่ใช่เลยไปนั้นขอบคุณครับ
เออมีคนเอา motion sensor ไปหรือยัง
ยัง
น่าจะมีแล้วนะเพราะหายไปอันหนึ่ง
แล้วมีแล้วปักแล้วนี่ไง
อ๋อ
ผมเอาไปโยนไว้ในห้องแล้ว
เออแล้วก็ crucifix
เอาวะ
crucifix ไปยัง
เออเจนอยู่ชั้นสองนะเจนอยู่ชั้นสองห้องอีกฝั่ง
ขอความร่วมมือคนที่อยู่ในรถเอากล้องไปด้วยครับ
crucifix ไปแล้วครับผมเอากล้องถ่ายรูปไปแล้วครับหรือว่ากล้องใหญ่เหรองั้นมีใครเอา
กล้องใหญ่อะ
crucifix ไปยัง
ผมเอาไปเราเอาไปปาไว้ในห้องอันหนึ่งแหละ
โทรเอาไปอีกก็ได้ไป
ตอนนี้ผมถือกล้องนะผมถือกล้องก่อน
ฉันแล้วบอกให้เธอฉันลองกรีดอ้านะบอกให้เธอหยุดหยุด
เออ อีห้องนั้นมันมีห้องน้ำเชื่อมป่ะมี
มีใครเอาหนังสือไปยังมีใครเอาหนัง motion sensor ติด
เอา
motion ได้แล้ว
โอเคได้แล้วฮะ
มีใครเอาหนังสือยัง
เอ้ยเล่นไฟผีเล่นไฟ
ผีเล่นไฟ
ถือไฟ
ไม่ดีนะ
Playing with fire
ไม่เอาจีนะ
Ooh now burn baby burn อ๋อไม่ใช่เหรอ
ยินไม่มีฟีด
โอเคไม่ใช่จินไม่ใช่เลยวันนั้นโอเคเกมแม่งเล่นง่ายละ ถ้า Banshee แม่งก็น่ากลัวเหมือนกันแหละ Banshee มันทำให้คนขวัญหาย
ไม่บัญชีก็ไม่เอาแล้วโทสมาอยู่ตรงนี้ทำไมโทสไม่เอา
ฉันลอง
ขอโทษ
กล้องไปตั้งแล้ว
ตามขึ้น
เอาแล้วโทสเอามาแต่ขาแล้วโทสไม่เอากล้องมา
มาแล้วเอากล้องมาแล้ว
เอาใช่ใช่เหรอ
อ้าว
โทสเอามาแต่ขาโทสไม่เอากล้องมา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
สวัสดีทำอะไร
เอาหล่นมาเลย
ทำอะไรเนี่ย
อ่ะแป๊บนึงเลือกไอ้นี่ freezing ก่อนเดี๋ยวจะขึ้นไป จะไปเอาของด้วย
นี่เลย ตบขา
เอาแต่ขาไม่เอากล้องมา
ส้มหยุด
เออมีกดออฟมีกดออฟ
professional มากตอนนี้
กด off เหรอโอ้ยโอเค
มีกดออฟ
กดออฟแบบลอยผ่านหน้าเลยไม่ฝาด เนี่ยลอยอยู่กลางห้อง
โอเคไม่ต้องเอากล้องขึ้นไปแล้วโทษ มี Phantom Man Yurei
กดรับ Phantom Man อยู่เลยแล้วทำไม
ยูเลเขียนแม
แม่บอก
fingerprint ไม่มี
่ สปิริตบ็อก
fingerprint ไม่มี
เออมีอะไรอีกบ้างนะ
แม่ Ghost Writing
เดี๋ยวเอาสมุดไว้ให้มันเขียนเนี่ย
เอ้ย Yurei Ghost Writing ส่วนแม่เป็นสปิริตส่วน Phantom อ่ะเป็น EMF
EMF ใช่ไหมเออโอเคเออโทษเอามีคอนสปิริตขึ้นไปยังมีใครหยิบไปสปิริตเข้าไปหน่อย
นี่
เดี๋ยวหนังสือไป
มีแล้วหนึ่งคน
เอออย่าเล่นไฟใครเล่นไฟ
ตอนนี้ผมเจอถ่ายน้ำส้วมแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น EMF 5
โทษถ่ายน้ำส้มแล้วเหรอ
อยู่ในห้อง
ยัง EMF 5คือมีใครเอาไปยัง
มีอยู่ในห้องอันหนึ่งแต่
เขาเรียกว่า EMF Reader มีคนเอาไปแล้วใช่ไหม
ตอนแรก
หนังสือวางถูกป่ะเนี่ย
หนังสือไปแล้วหนังสือไปแล้ว
เออหนังสือวางถูกป่ะเนี่ย
ยังไม่ทันวางเลยหนังสือ
อ๋อโอเค
เอ้ยไม่ใช่Sanity ยังไม่มีใครต่ำกว่า50นะ
จะปัก 40
เดี๋ยว
Crucifix
จะปัก 51 ทุกคน 51
หนังสือวางผิด กด F กด F
เออเผลอกดถ่าย
กด F ไม่ได้อ่ะหนังสือ
เผลอกดถ่ายรูป
เดี๋ยว EMF
ผมปิดประตูนะพี่ห้องนี้ไม่มีนี่จะได้ไม่ต้องเช็คห้องนี้ไม่มีน้ำเน่า
มีก็เข้าไปจ่อ เอ้าแล้วไม่เปิดอ่ะเผื่อก็วิ่งเข้าไปซ่อน
มันไม่มีไม่ มันไม่เอา ไม่ซ่อนข้างล่างอะพี่
น้ำดำก็มีโอกาสน้ำดำไง
มันไม่เอาอ๋อขอโทษผมไม่ได้มองเลยว่ามันไม่มี แต่ตอนนี้มัน
แล้ว
ไม่คือไฟตรงนี้เปิดไง
เรา
มันควรเอาหนังสือวางไว้กลางห้องเว้ย
ควรซ่อนห้องใต้บันไดไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวสปิริตมาช่วยกันคุยก่อนรีบลงไปไหนกันเนี่ย
ผมจะไปหาน้ำนำ
ผมเอา spirit box อีกอันหนึ่ง
ไม่โทษขึ้นมาก่อนมาคุยกันก่อน
กับ EMF
ได้ผมแป๊บนึง
หลักฐานนั้นมันเป็นหลักฐานนอก
อะไรครับผมขอบคุณครับแป๊บนึงกำลังขึ้นไปอยู่
มาปลด
อ้าว crucifix อีกอันหนึ่งทำไมมันมาอยู่ตรงนี้
ปิดไฟนะปิดไฟห้องนะ
Hello Hello
โอ้ยตกใจ
เฮ้ยกล้องใครถือมาไหมกล้องถ่ายรูป
โอ้ย ถือ เอาหนึ่ง
ถืออยู่ตรงไหน
ผีโผล่ โทษโยนมาดีกว่าเดี๋ยวพี่ถ่าย
โยนแล้ว
กล้อง
โยนลงพื้นมาแล้ว
ตกใจเสียงโผล่เหรอเมื่อกี้
มา เฮ้ยเขียนแล้ว
ถ่ายรูป
รู้แล้วแหละเฮ้ยหันเร็วเร็วเร็วหันเร็วเร็ว อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ด้วย
เร็ว
ไปแล้วมั้งไปแล้วมั้ง บันไดแล้ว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  แกมาแกมาขึ้นมา
กระโดด เฮ้ยถ่าย
อะไรกัน เฮ้ย
เอาแล้วโดนกินแล้ว
ใครอะ ใครโดนกินใครโดนกิน
เวน
ตายเหรอเอาพี่ตายเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยขักตัวตรงนั้น
ตายได้แย่มาก
ไอเวน
ไปแล้วแล้วตายได้ไงอ่ะ
ตายได้แย่มาก
แล้วตายได้ไงซ่อนเราไม่ใช่เหรอ
หลบไม่ทันไง
ไม่ใครให้ไปหลบอยู่ใต้บันไดกันวะ
ผม
ก็ใต้บันไดหลบได้
ตายระดับได้ โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ย
เอ้ยเมื่อกี้ผีเขียนเรารู้แล้วผีเขียนแล้วเรารู้แล้ว
หัน ตัวอะไร
ยูเล
เออ
แล้วแบบหันได้แบบถูกเวลาเกิน
เมื่อกี้ผมอยู่ หลังสุดนะอยู่เลย
ที่ คุณสุภัสราบอกว่าดูพี่ดีกว่าพี่โทสไม่ยอมอ่านแชท
ผมขอโทษคุณสถากรครับว่าไม่ได้เมื่อกี้กรีดอยู่แล้วนึง
อ่า
เฮ้ยทำให้ใช้ที่ตกเหรอ
อ่า ทำไมต้องตาย
โอเคถ่ายโกติดแล้วเดดบอดี้ติดแล้วเหลือน้ำดำค่ะ
ตายแล้ว
กินยาหน่อยก็ดีนะ
โอ้ พี่น้ำดำหลายรอบแล้วนะที่มันไม่ติดมันเป็นอะไรน้ำดำนะ
โอ้น้ำดำมันยากกว่ากลับเหอะ
เฮ้ย
กลับเถอะ
เลือกยูริอิแล้วก็น้ำดำ
หาก่อนหา พี่เราหาก่อนไหมเราหาก่อนไหม
นะ
เราไปหาก่อนไหม
อ่ะขึ้นไปเช็คอีกรอบถ้า
ไม่มันนาน มันนานอ่ะ
นานนานอย่าเลย
มันน่า นั่นแหละกลับเหอะให้เป๊ปเล่น ยูริอิแล้วก็กลับเลยนะ
เราติดขึ้นรถมาด้วยทุกคน
อะไรนะ อ๋อจะติดขึ้นรถมาด้วย
เราพาเพื่อนในคนนึงติดรถมาด้วยแหละ คนและคนนั้นแหละที่มันกำมือเราไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อะแม่
ฮะแม่ได้ไง
ฮะ
ก็มาเขียนนี่ มันเขียนนะ
ผมก็เขียนว่า Ghost Writing นะมันก็เป็น
แต่ฟักตายฟรีเฉย
แล้วทำไมทุกคนเลือก
แม้
แล้วมันเป็นแล้วใครบอกอยู่เลยเดี๋ยว
ก็มันเขียนไงปกติมันเขียนก็คือยูเร
พี่